สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ กินบนเรือน ขี้บนหลังคาของจริง ใครที่เป็นทาสแมวนะครับ เห็นคลิปแล้วก็ต้องมีหลุดหัวเราะออกมาบ้าง เพราะนี่คือคนร้ายที่ทิ้งของกลางไว้บนหลังคาบ้าน แบบคาหนังคาเขา ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับ ได้ถ่ายคลิปวิดีโอขณะก่อเหตุไว้ได้ พร้อมกับระบุข้อความนะครับว่ากินบนเรือน ขี้บนหลังคา ซึ่งเธอได้ถ่ายเจ้าเหมียวตัวสีดำขณะที่มันขึ้นไปอึบนหลังคาบ้านนะครับ ที่รับลมแดดแบบสบายใจ โดยได้ระบุไว้ว่า เป็นแมวเพื่อนบ้านที่ปกติแล้วชอบขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านกันหลายตัว แต่จะเห็นแค่ตัวสีดำที่ชอบไปอึบนหลังคาบ้านเท่านั้น กลุ่มผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดปลื้ม VRZO ในโปรเจกต์ NFT ปลื้ม VRZO ถูกกลุ่มผู้เสียหายในโปรเจกต์เกม NFT ส่งตัวแทนเข้าแจ้งความ หลังถามความคืบหน้ามาตลอด 2 ปี แต่ไม่มีคำตอบและไม่สามารถติดต่อทีมงานได้ โดยทางผู้เสียหายหลายร้อยคนนะครับ ได้ร่วมลงทุน จนมีมูลค่าสูงถึง 15 ล้านบาทสำหรับโปรเจกต์ NFT นะครับ เป็นเกมประเภทที่เล่นแล้วได้เงินนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปี 2564 มีการนำคาแรคเตอร์เน็ตไอดอลนะครับ และอินฟลูเอนเซอร์มาทำเป็นตัวละคร NFT จนมีกระแสแรง แต่กลับไม่มีตัวเกมเต็มออกมาให้เล่น แถมยังเลื่อนวันเปิดตัวมาแล้วถึง 4 ครั้ง นับตั้งแต่จำหน่าย NFT Profile Picture จนแฟนๆนะครับหมดความเชื่อถือ ซึ่งเป็นสาเหตุให้นักลงทุนรวมตัวกันฟ้องร้องขอเงินคืน โรคท้องร่วงที่ภูเก็ตคาดว่าเกิดจากน้ำดื่มน้ำแข็งปนเปื้อน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตได้ออกมาแถลงเรื่องโรคระบาดว่าเชื้อโรคนั้นน่าจะมาจากการปนเปื้อนกับน้ำดื่มและน้ำแข็ง โดยทางสาธารณสุขได้เข้าทำการตรวจสอบโรงงานผลิตน้ำแข็งขนาดใหญ่ทั้ง 6 แห่ง และโรงเรียนที่มีนักเรียนป่วย เพื่อเก็บตัวอย่างไปทำการตรวจสอบแล้ว พร้อมทั้งจะเพิ่มคลอรีนในน้ำประปาเพื่อฆ่าเชื้อ คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 3-5 วัน ถึงจะรู้ผลว่าอาการท้องเสียนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร และคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการควบคุมโรคประมาณ 1 เดือนเป็นอย่างต่ำ และแม้ว่าจะมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก แต่ทางโรงพยาบาลในภูเก็ต ยังสามารถที่จะรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนชาวภูเก็ตอย่าได้วิตก และขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ด้วยการยึดหลัก สุก ร้อน สะอาด และล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำเปล่า และล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง ก่อนปรุงหรือรับประทานอาหาร และภายหลังขับถ่าย อุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนที่ชอบเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับได้โพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของตนเอง ขณะครอบครัวกำลังนอนเล่นโทรศัพท์มือถือด้วยกันอยู่ โดยมีผู้ใหญ่2คน และก็เด็กอีก2คน และก็พบว่าเจ้าวัวตัวใหญ่สีน้ำตาลเข้ม เดินมาแบบงงๆ โดยเจ้าของโพสต์นะครับได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า อุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบเปิดประตูบ้านไว้ อย่างไรก็ตาม หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างก็พากันเดานะครับ ความรู้สึกของเจ้าวัว ว่าคิดอะไรอยู่ ถึงเดินเข้ามาในบ้านคน และก็เรื่องนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจ เพราะหากเป็นสัตว์ที่มีพิษเข้ามานะครับ ก็อาจจะพบกับอันตรายได้ รอดตายเพราะไกด์แต่ไร้คำขอบคุณ เกลเยเชอปา ไกด์หนุ่มชาวเนปาลได้สังเกตเห็นร่างของละวีจันทราน นักปีนเขาชาวมาเลเซีย ที่กำลังเกาะคาเชือกอยู่ที่ความสูง 27,000 ฟุต บนยอดเขาเอเวอเรสต์ ขณะที่ทีมอื่นๆนั้น ต่างก็ผ่านละวีจันทานขึ้นไป แต่เกลเยกลับโน้มน้าวให้ลูกค้าของเขาให้ช่วยเหลือชายคนนี้ โดยการแบกร่างของเขาขึ้นหลัง ก่อนที่จะทำการเดินลงมาเป็นระยะเวลา 1,900 ฟุต และใช้เวลาถึง 6 ชั่วโมง จนนำเขากลับลงไปสู่เบสแคมป์ได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ต่างก็บอกว่า นี่คือภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และหลังจากละวีจันทานได้บินกลับมารักษาตัวจนหายดีที่มาเลเซีย เขาก็ได้โพสต์ขอบคุณเหล่าสปอนเซอร์และบริษัทประกันภัย ซึ่งทางด้านชาวเน็ตนะครับ ต่างไม่พอใจ เพราะละวีจันทานไม่ได้กล่าวขอบคุณผู้ที่มีพระคุณตัวจริงอย่างเกลเยเซอร์ปาที่ช่วยเหลือเขาเลยทำให้เรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นดราม่าก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ จะมีการใส่ชื่อของเกลเยร่วมกับไกด์ชาวเซอร์ปาคนอื่นๆ ที่อยู่ในทีมช่วยเหลือ อย่างไรก็ดีนะครับ เกลเยยังได้ออกมาเฉลยนะครับอีกว่าละวีจันทานนั้นได้บล็อก IG ของเขา ก่อนที่จะกลับมาติดต่อกันใหม่ ซึ่งทางด้านเกลเยนั้นนะครับ ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวโซเชียลมีเดียอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะจากชาวมาเลเซียที่เข้ามาเขียนแสดงความขอบคุณ ที่ช่วยเหลือชีวิตนักปีนเขาร่วมชาติเป็นจำนวนมาก ปลาดุกไซส์ยักษ์ที่ทำลายสถิติโลกที่แม่น้ำโป แม่น้ำที่มีความยาวที่สุดในอิตาลี นักตกปลาชาวอิตาลีทีมแมดแคทได้ตกปลายักษ์ที่มีความยาวขนาด 2.85 เมตร และมีน้ำหนักถึง 150 กิโลกรัม โดยนี่คือการทำลายสถิติเดิมนะครับ ที่ทำไว้ในปี 2010 โดยมีความต่างเพียง 4 เซนติเมตรเท่านั้น ส่วนทางด้านนักตกปลาเขาก็ได้ใช้เวลาสู้กับปลาอยู่นานนะครับ 45 นาที ก่อนที่จะตกมันขึ้นมาได้ โดยเขานั้นนะครับได้พยายามตกปลาในแม่น้ำโปมานานกว่า 23 ปี สุดท้ายปลาดุกยักษ์นะครับที่คาดไม่ถึงก็กินเหยื่อของเขา ซึ่งหลังจากที่ได้วัดขนาดนะครับและถ่ายรูป เขาจึงตัดสินใจปล่อยปลาตัวนี้คืนสู่ธรรมชาติ โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ผัดเผ็ดปลาดุกนี่กินได้เป็นเดือนนะครับ จีนมุ่งสำรวจแดนใต้พิภพ ขุดหลุมลึกพิเศษกว่า 10,000 เมตร ที่บริเวณแองทาริน เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ได้มีการขุดเจาะหลุมที่มีขนาดลึกมากกว่า 10,000 เมตร แห่งแรกของจีน โดยความสำคัญของการขุดในครั้งนี้นะครับ เพื่อสำรวจพื้นโลกระดับความลึกของจีน และศึกษาพื้นที่ที่อยู่ลึกไปใต้พื้นผิวโลก ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน โดยในตอนนี้นะครับได้ทำการเจาะลึกลงไปในพื้นโลก จนทะลุผ่านชั้นหินภาคพื้นทวีปมากกว่า 10 ชั้นแล้ว ซึ่งรวมถึงชั้นยุคหินครีเทเซียสอีกด้วย ส่วนทางด้านผู้เชี่ยวชาญงานขุดเจาะ ได้ระบุนะครับว่า การขุดหลุมลึกกว่า 10,000 เมตร นับเป็นความพยายามในการสำรวจดินแดนที่ไม่รู้จักมาก่อนของโลก และขยายขอบเขตความเข้าใจของมนุษย์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand.